สำหรับในประเทศไทยอย่างเรา ปลาตีนถือเป็นหนึ่งในปลาที่ไม่ค่อยจะมีคนกินกันเท่าไหร่ แน่นอนว่าปลาพวกนี้ไม่มีขายในตลาด จึงค่อนข้างแปลกหากจะบอกว่าในบางประเทศโดยเฉพาะประเทศจีน ปลาตีนเป็นที่นิยมและมีราคาแพง มันเป็นยาบำรุงกำลังที่ดี จนถูกเรียกว่าโสมแห่งทะเล หรือไวอาก้าทะเลกันเลยทีเดียว เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของปลาชนิดนี้กัน ปลาตีนคืออะไร คงต้องมาทำความรู้จักกับปลาตีนกันก่อน โดยเจ้าปลาตีนมันคือปลาสะเทินน้ำสะเทินบกที่ยึดครองหาดเลนและป่าชายเลนเป็นบ้าน มันเป็นสมาชิกในวงปลาบู่หรือโกบิดี้ซึ่งมีมากกว่า 25 สายพันธุ์ และพวกมันก็เป็นปลาสายพันธุ์เดียวที่มีกิจกรรมบนบกที่หลากหลายกว่าปลาทุกสายพันธุ์บนโลกใบนี้ พวกมันจะทำหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะขึ้นมาเพื่อพบปะสังสรรค์ การหากิน การเกี้ยวพาราสี ไปจนถึงการต่อสู้ป้องกันอาณาเขต ทั้งหมดนี้พวกมันจะทำกันบนดินโคลน ปลาตีนมีมากมายหลายชนิด พวกมันทั้งหมดมักจะอาศัยอยู่ตามชายทะเลที่เป็นโคลนและป่าชายเลนในเขตร้อน เป็นปลาที่มีขนาดไม่กี่เซนติเมตร อย่างเช่นปลาตีนขนาดเล็กที่เรียกว่าปลาจุมพลวดที่มีความยาวเฉลี่ยประมาณ 10 เซนติเมตรเท่านั้น ไปจนปลากระจังที่ยาวได้ถึง 30 เซนติเมตร และสำหรับในประเทศไทยปลาตีนจะพบได้ตามป่าชายเลนริมฝั่งทะเลด้านอ่าวไทย ตั้งแต่ปากแม่น้ำบางปะกงเลียบชายฝั่งจนถึงตำบลเสม็ดจังหวัดชลบุรี จังหวัดตราดเรื่อยลงมาจนถึงจังหวัดปัตตานี ส่วนทางฝั่งทะเลอันดามันพบตั้งแต่จังหวัดระนองลงไปสุดชายแดนไทยที่จังหวัดสตูล และในกรุงเทพมหานครอย่างบางขุนเทียนก็มีเช่นกัน ต่อไปเรามาดูชนิดของปลาตีนที่พบในไทยบางส่วนกัน ชนิดที่ 1 ปลาจุมพวด ปลาจุมพวดหรือปลาตีนจุดฟ้า เป็นปลาตีนที่อาศัยอยู่ในน้ำกร่อยและทะเล มีรูปร่างเหมือนปลาตีนทั่วไป โดยมีจุดเด่นตรงที่มีลำตัวสีเข้มจนเกือบดำ และมีจุดฟ้ากระจายอยู่ทั่วตัว เป็นปลาตีนขนาดเล็กที่มีขนาดโดยทั่วไปยาวประมาณ 8 เซนติเมตร แต่ก็อาจยาวได้ถึง 20 เซนติเมตร ปลาตีนชนิดนี้เป็นปลาที่หวงอาณาเขตมาก และมักจะทะเลาะเบาะแว้งกับตัวผู้ที่อยู่ใกล้เคียงเสมอ ในระหว่างการเผชิญหน้าครีบหลังทั้งสองจะยกขึ้นเพื่อข่มขู่ นอกจากนี้ตัวผู้ยังยกครีบหลังและกระโดดขึ้นไปในอากาศเพื่อดึงดูดตัวเมีย ซึ่งมันจะพาไปในโพรงเพื่อผสมพันธุ์ เป็นปลาตีนที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็ก ปลาจุ่มพวดพบอยู่ทั่วไปตามชายฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และที่อื่นๆ ตั้งแต่อินเดียทางตะวันตกไปจนถึงอินโดจีน เกาะบอร์เนียวและนิวกินี และยังพบบางส่วนในคาบสมุทรมาเลเซียที่มีความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังพบพวกมันได้ในสิงคโปร์อีกด้วย ชนิดที่ 2 ปลากระจัง ปลากระจังหรือปลาตีนเขี้ยว เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำกร่อยและทะเล มีรูปร่างเหมือนปลาตีนทั่วไป มีขนาดประมาณ 20-30 เซนติเมตร จัดเป็นหนึ่งในปลาตีนขนาดใหญ่ที่สุด มันมีครีบอกที่แข็งแรง และจะใช้ครีบอกที่แข็งแรงนี้เพื่อกระโดดเป็นช่วงๆไปมาบนพื้นเลน และคลานขึ้นไปบนต้นไม้ พวกมันมักจะเกาะรากไม้โกงกางอยู่เป็นประจำ ปลาตีนชนิดนี้จะกินสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในเขตน้ำขึ้นน้ำลง โดยเฉพาะปูขนาดเล็ก อย่างไรก็ตามเคยมีรายงานว่าปลาตีนชนิดนี้กินปลาตีนชนิดอื่นที่ตัวเล็กกว่าด้วย ปลากระจังพบในป่าชายเลนที่มีพื้นที่เลนหรือโคลนในอินโดจีน ไทย คาบสมุทรมาเลเซีย สิงคโปร์ และบางส่วนในอินโดนีเซีย เป็นปลาที่มักถูกจับกินเป็นอาหารสำหรับชาวพื้นเมือง และถูกจับขายเป็นปลาสวยงามอีกด้วย ชนิดที่ 3 ปลาตีนจุดทอง ปลาตีนจุดทองเป็นเช่นเดียวกับปลาตีนชนิดอื่น มันจะอาศัยอยู่ตามป่าชายเลน มีความยาวประมาณ 13 เซนติเมตร ลำตัวด้านบนเป็นสีเทาอมน้ำตาลอ่อน ลำตัวด้านล่างเป็นสีครีมหรือเทาอ่อน มีจุดสีส้มทองกระจายอยู่ตามด้านข้างแต่ละด้านแบบสุ่ม เป็นปลาตีนที่ชอบขุดโพรงบริเวณขอบทะเลของป่าชายเลน ซึ่งตัวผู้จะล่อลวงตัวเมียด้วยการกระโดด จะพบพวกมันได้ในป่าชายเลนทะเลอันดามันทั้งในอินเดีย เมียนมา และไทย ในบริเวณอ่าวไทย ชายฝั่งคาบสมุทรมาเลเซีย สิงคโปร์ และบางส่วนของอินโดนีเซีย และปลาตีนจะกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้อย่างไร สำหรับข้อมูลนี้มาจากศูนย์ข้อมูลเพื่อธุรกิจไทยในจีน ได้พูดถึงปลาตีนสัตว์เศรษฐกิจสำคัญที่มาแรงในฝู่ฮั่น โดยปลาตีนในช่วงฤดูหนาวของทุกปี จะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการจับ เนื่องจากเป็นช่วงที่ปลาตีนมีเนื้อเยอะ เนื้อแน่นและมีความคาวน้อย สำหรับปลาตีนจะมีชื่อเรียกในภาษาไทยที่ต่างออกไปมากมาย แน่นอนว่ามีชนิดที่ต่างกันด้วย เช่น ปลาตีนจุ่มลวด ปลาตีนจุดฟ้า ปลาตีนยักษ์ เป็นต้น พวกมันเป็นปลาขนาดเล็กที่มักพบอาศัยอยู่บริเวณดินโคลนในแถบป่าชายเลน ชื่อเรียกของปลาตีนในภาษาจีนแปลตามตัวว่าปลากระโดด ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของปลาตีนที่ไม่เหมือนปลาชนิดอื่น คือสามารถใช้ครีบข้างลำตัวที่แข็งแรงเพื่อดีดตัวกระโดดขึ้นมาได้ ในตอนนี้ปลาตีนถือเป็นปลาเศรษฐกิจประเภทรองของฝู่ฮั่น เนื่องจากคุณภาพของเนื้อปลามีความละเอียดนุ่มและอร่อย ทั้งยังอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ไนอาซิน วิตามิน B1 และ B2 เป็นปลาที่ถูกขนานนามว่ายาบำรุงชั้นดีเลยทีเดียว และต้องบอกว่าปลาตีนที่ขายในจีนนั้นราคาแพงใช้ได้เลย เพราะราคามันอยู่ที่ราวๆ 160 หยวนต่อกิโล หรือประมาณ 800 บาทนั่นเอง หากใครอยากรู้ว่ามันดีจริงหรือไม่คงต้องไปหาจับดูเอาเอง เพราะมันไม่มีขายในตลาดไทยแน่นอน ปลาตีนสามารถเลี้ยงเป็นปลาสวยงามได้หรือไม่ แน่นอนว่าได้ เอาจริงๆ ปลาตีนนั้นน่ามองอยู่เหมือนกัน มันเป็นปลาที่ดูกวนดี และก็เป็นหนึ่งในปลาที่คนไทยเอามาเลี้ยงในตู้เหมือนกัน โดยการจัดตู้ก็จะคล้ายๆกับการเลี้ยงปลาทั่วไป แต่ต้องจัดแบบบกมากกว่าน้ำ นั่นเพราะว่าปลาตีนจะใช้ชีวิตส่วนมากอยู่บนบกชื้นๆมากกว่าในน้ำ ส่วนเรื่องควรจะเลี้ยงในน้ำจืดหรือน้ำเค็ม จริงๆ แล้วปลาตีนสามารถเลี้ยงได้ในน้ำจืด หรือจะผสมเกลือหรือน้ำทะเลนิดหน่อยพอให้ได้น้ำกร่อยก็จะดีกว่า แต่หากเป็นปลาตีนที่ปรับสภาพแล้ว อย่างพวกที่ซื้อมาจากร้านปลาสวยงาม จะสามารถเลี้ยงในน้ำจืดได้อย่างสบาย เพราะยังไงซะปกติในธรรมชาติ ปลาตีนมักจะอาศัยอยู่บริเวณน้ำจืดไหลลงทะเลเป็นหลักอยู่แล้ว แต่การเลี้ยงทั้งหมดที่กล่าวมาคงต้องเตือนไว้ก่อนว่าในประเทศไทยไม่ค่อยจะมีคนเลี้ยงปลาตีนเท่าไหร่นะ เรื่องจะหาปลาที่ปรับสภาพคงยากเช่นกัน แต่ในต่างประเทศถือว่าเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงกันมากทีเดียว โดยเฉพาะปลาจุมพวดหรือปลาตีนจุดฟ้าที่บางร้านในอเมริกาเรียกมันว่า Blue Dragon เลยทีเดียว และราคาก็ไม่เบาด้วย ส่วนจะเลี้ยงในไทยต้องศึกษากันให้ดีนะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายขอสรุปเรื่องนี้กันสักหน่อยสำหรับปลาตีนในประเทศไทยจริงๆมีอยู่หลายชนิด แต่หลายชนิดก็ระบุตัวได้ยากเช่นกัน อย่างเจ้าปลาตีนดักกี้เกลซึ่งชื่อไทยผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกยังไงเหมือนกัน มันเป็นปลาที่พบได้บริเวณภาคใต้ของไทย มันเป็นปลาตีนที่มีสีสันและลวดลายที่แปรปรวนซะจนดูเหมือนเป็นคนละชนิดกัน ส่วน 3 ชนิดที่ผมพูดถึงไปหลายคนก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้าง ส่วนเรื่องจะเอามากิน ตัวผมเองก็ไม่เคยกิน เลยบอกไม่ได้ว่าอร่อยหรือเปล่า และก็ไม่ค่อยอยากให้กินกันอย่างแพร่หลายด้วย เพราะยังไงซะปลาตีนในประเทศไทยก็มีไม่มาก ถ้าเกิดดันกินกันเยอะเกินไป กลัวมันจะหายไปซะเฉยๆ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องปลาตีนที่กลายเป็นตำรับยาถึกทนในจีน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย